สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube thaifranchisecenter ในวันนี้จะขอพาท่านผู้ฟังทุกท่านไปส่องอาณาจักรแฟรนไชส์ The Minor Food Group เชื่อว่าผู้บริโภคคนไทยคงไม่มีใครไม่รู้จักกับร้านพิซซ่าคอมพานี สเวนเซ่น แดรี่ควีน ซิซซ์เลอร์ ตามห้างต่างๆทั่วประเทศ แล้วแต่ว่าใครจะเคยใช้บริการและได้สัมผัสกับรสชาติอาหารเหล่านี้ค่ะ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าร้านอาหารแต่ละแบรนด์เหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ใครเป็นเจ้าของ หรือรู้ว่า พอเดินเข้าไปในห้างก็เจอกับร้านอาหารยี่ห้อเหล่านี้ทันที วันนี้ thaifranchisecenter จะพาคุณไปส่องดูอาณาจักรแฟรนไชส์ภายใต้การบริหารงานของ The Minor Group ผู้มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในธุรกิจอาหาร โรงแรม และจัดจำหน่ายระดับโลก มาดูพร้อมกันเลยค่ะ The Minor Group มีกลยุทธ์บริการธุรกิจในเครือข่ายอย่างไร โดยเฉพาะกับธุรกิจแฟรนไชส์ที่เป็นรากฐานสร้างความแข็งแกร่งให้กับไมเนอร์ในวันนี้ค่ะ กว่าจะมาเป็น The Minor Food Group อาณาจักรของ The Minor Food Group จำกัดมหาชน ก่อร่างสร้างเค้าโครงขึ้นในราวปี 2518 จากการเปิดสาขาแฟรนไชส์มิสเตอร์โดนัทแห่งแรกขึ้นในประเทศไทย แต่ธุรกิจที่จุดชนวนให้ The Minor Food Group เติบใหญ่ขึ้นอย่างแข็งแกร่ง และเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว คือธุรกิจร้านพิซซ่าจานด่วน ที่วิลเลียม อี ไฮเนกี้ แม่ทัพใหญ่แห่ง The Minor Group ผู้ชื่นชอบการทานพิซซ่าใช้เงินเพียง 5,000 เหรียญสหรัฐ ซื้อลิขสิทธิ์พิซซ่าฮัทมาจากเป๊ปซี่โคเพื่อปั้นเป็นธุรกิจดาวรุ่ง ปี 2523 พิซซ่าฮัทเปิดสาขาแรกขึ้นที่พัทยา แบบค้านความรู้สึกของคนท้องถิ่นว่าธุรกิจในลักษณะนี้เป็นไปได้ยาก แต่เขาสามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงโอกาสทางการตลาด ด้วยความสำเร็จของจำนวนสาขาร้านพิซซ่าฮัทที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกว่า 100 สาขาภายใต้การดำเนินงานของบริษัทเดอะพิซซ่าจำกัด นอกเหนือจากเดอะพิซซ่าคอมพานีแล้ว ในวันนี้ภายใต้บริษัทเดอะไมเนอร์ฟู้ดกรุ๊ปในเครือไมเนอร์โฮลดิ้งเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดแบรนด์ดัง อาทิ แดรี่ควีน ซิซซ์เลอร์ สเวนเซ่น เบอร์เกอร์คิง เมื่อนับจำนวนร้านอาหารหรือช่องทางการขายในกลุ่มธุรกิจฟาสต์ฟู้ดทุกแบรนด์รวมกันแล้วมีมากกว่า 700 แห่ง กล่าวได้ว่าวันนี้ ไมเนอร์กรุ๊ปสามารถสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาจากดั้งเดิมที่ซื้อแฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดเข้ามาบริหาร ก็มีเดอะพิซซ่าคอมพานี ด้านธุรกิจโรงแรมก็สร้างแบรนด์อนันตรา ขึ้นและประสบความสำเร็จทั้งสองแบรนด์ กลยุทธ์ไมเนอร์กรุ๊ปเติบโตด้วยการควบรวมกิจการ วิลเลียม ไฮเนกี้ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเครือไมเนอร์กรุ๊ป ได้เปิดเผยกลยุทธ์ธุรกิจว่า ในช่วง 5 ปีข้างหน้า การเข้าไปควบรวมกิจการจะเป็นกลยุทธ์หลักที่จะทำให้เครือข่ายไมเนอร์กรุ๊ปเติบโตตามแผนเดินสู่ทั่วโลก บริษัทมีเป้าหมายที่จะเติบโตผลกำไรโดยเฉลี่ยต่อปีในอัตราร้อยละ 15-20 ในอีก 5 ปีข้างหน้า และเพิ่มอัตราส่วนผลตอบแทนต่อเงินลงทุนให้มากกว่าร้อยละ 14 ภายในปี 2564 โดยปัจจุบัน ไมเนอร์กรุ๊ปมีธุรกิจใน 32 ประเทศ ในการควบรวมคงมองหาในประเทศที่ยังไม่ได้เข้าไป เช่น สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น อเมริกาใต้ ซึ่งโรงแรมเป็นธุรกิจหลักในการออกไปขยายตัว สำหรับบริษัทการสร้างผลการดำเนินงานที่ยั่งยืน ไม่เพียงแต่หมายถึงการมุ่งเติบโตรายได้และผลกำไรในระยะยาวเท่านั้น แต่รวมไปถึงการลงทุน และการบริหารเงินลงทุนอย่างมีระเบียบวินัยตามแผนกลยุทธ์ 5 ปี เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ปัจจุบัน เดอะไมเนอร์กรุ๊ป มีแบรนด์ร้านอาหารต่างๆ ดังนี้ 1. เดอะ พิซซ่า คอมปะนี ได้รับการยอมรับเป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มบุกเบิกธุรกิจอาหาร และการบริการครบวงจรในเอเชีย โดยเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2544 ด้วยการนำเสนอพิซซ่ารสชาติแปลกใหม่ ด้วยหน้าที่เข้มข้นขึ้นและมีความหลากหลายขึ้น พร้อมเครื่องโรยหน้ากว่า 20 ชนิด ประกอบกับการผสมผสานของชีสที่ได้รับการคัดสรรคุณภาพและรสชาติมาเป็นอย่างดี เพื่อสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่ประทับใจและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ เดอะ พิซซ่า คอมปะนี นับจากวันแรกที่เปิดให้บริการจนถึงทุกวันนี้ เดอะ พิซซ่า คอมปะนี เป็นผู้นำในตลาดพิซซ่าทั้งในส่วนร้านอาหาร การจัดส่งตรงถึงบ้าน และการซื้อกลับไปทานที่บ้าน ด้วยรสชาติพิซซ่าที่ดีเยี่ยม ประกอบกับการให้บริการที่น่าประทับใจ เดอะ พิซซ่า คอมปะนี จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นร้านพิซซ่าอันดับหนึ่งในประเทศไทย และเดอะ พิซซ่า คอมปะนี จะยังคงคิดค้นและสร้างสรรค์หน้าพิซซ่าอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ทั้งในปี 2547 เดอะ พิซซ่า คอมปะนี ได้ริเริ่มขยายธุรกิจแฟรนไชส์ภายใต้แบรนด์ของตัวเองไปยังต่างประเทศ เพื่อก้าวไปสู่การเป็นหนึ่งในแบรนด์พิซซ่ายอดนิยมในเอเชีย 2. เดอะ คอฟฟี่ คลับ เปิดให้บริการครั้งแรกในปี 2532 จากร้านอาหารร้านเดียวบนอีเกิลสตรีทเพลียในเมืองบริสเบน ประเทศออสเตรเลีย ทุกวันนี้มีมากกว่า 400 สาขาในประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ มัลดีฟส์ จีน อียิปต์ ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และได้รับความนิยมจากนักดื่มกาแฟหลายล้านคนทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เดอะ คอฟฟี่ คลับ มีแรงบันดาลใจในการสร้างร้านที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ร้านกาแฟเท่านั้น แต่สามารถเป็นจุดนัดพบอย่างไม่เป็นทางการที่มีความทันสมัยและราคาไม่แพง 3. ไทย เอ็กเพรส ร้านอาหารไทย เอ็กเพรส เปิดให้บริการอาหารไทยเป็นครั้งแรกในปี 2545 ที่ประเทศสิงคโปร์ จนปัจจุบันกลายเป็นหนึ่งในเชนร้านอาหารไทยที่ได้รับความนิยมและใหญ่ที่สุดของโลก ด้วยแนวคิดตามความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการรับประทานอาหารไทยในรสชาติดั้งเดิม กับบรรยากาศเรียบง่าย และราคาสมเหตุสมผล 4. สเวนเซ่น ในปี 2529 ไมเนอร์ฟู้ดได้รับสิทธิ์แฟรนไชส์จากสเวนเซ่น แบรนด์ไอศกรีมของซานฟรานซิสโกที่มีอายุกว่า 60 ปี และไมเนอร์ฟู้ดได้พัฒนาสเวนเซ่นให้เป็นแบรนด์ไอศกรีมระดับพรีเมียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย 5. แดรี่ควีน ไมเนอร์ฟู้ดเปิดร้านแดรี่ควีนครั้งแรกในประเทศไทยปี 2539 โดยไอศกรีมซอฟต์เสิร์ฟของแดรี่ควีนได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้บริโภค มีการจำหน่ายผ่านเคาน์เตอร์ในห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้าทั่วประเทศ นอกจากนี้แดรี่ควีนยังได้เริ่มธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศเป็นครั้งแรกในปี 2554 6. ซิซซ์เลอร์ ร้านอาหารซิซซ์เลอร์มีจุดเด่นจากการให้บริการสลัดบาร์ไม่จำกัด พร้อมอาหารจานหลักจานร้อน ทั้งสเต็กเนื้อและหมู อาหารทะเล เบอร์เกอร์ และอื่นๆ โดยร้านซิซซ์เลอร์เปิดตัวแห่งแรกในประเทศไทยเมื่อปี 2535 นอกจากร้านซิซซ์เลอร์ในประเทศแล้ว ไมเนอร์ฟู้ดยังได้ร่วมลงทุนในสัดส่วนร้อยละ 50 กับบริษัทแม่ของซิซซ์เลอร์ เพื่อเปิดร้านอาหารแบรนด์ดังกล่าวในประเทศจีนอีกด้วย 7. เบอร์เกอร์คิง ไมเนอร์ฟู้ดได้รับสิทธิ์ในการประกอบธุรกิจร้านอาหารเบอร์เกอร์ ภายใต้แบรนด์เบอร์เกอร์คิง ซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกในประเทศไทย มัลดีฟส์ และเมียนมา ทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนของธุรกิจในเครือไมเนอร์กรุ๊ปค่ะ ธุรกิจผลิตไอศกรีมและชีส ไมเนอร์ฟู้ด ลงทุนก่อตั้งโรงงานผลิตไอศกรีมและโรงงานผลิตชีสคุณภาพสูงที่จังหวัดนครราชสีมา ในปี 2534 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบ และอำนวยความสะดวกในการบริหารสินค้าคงคลัง ตลอดจนรองรับความต้องการของลูกค้าภายนอก ประกอบด้วย 1. บริษัท ไมเนอร์ แดรี่ ลิมิเต็ด และ 2 บริษัท ไมเนอร์ชีส ลิมิเต็ด ไฮเนกกี้ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ตำนานเสื่อผืนหมอนใบเวอร์ชั่นอเมริกัน ในบรรดาเศรษฐีไทยที่ติดอันดับ 40 มหาเศรษฐี คนหนึ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษ เพราะเขาไม่ใช่คนไทย หน้าตาเป็นฝรั่งแท้ๆ มีเส้นทางการเติบโตด้วยมันสมองและสองมือเปล่า เขาคือ วิลเลียม อีไฮเนกกี้ เด็กหนุ่มชาวอเมริกัน ปัจจุบันเป็นบิ๊กบอสในบริษัทเครือไมเนอร์กรุ๊ป เจ้าของอาณาจักรธุรกิจมากมาย ตั้งแต่ธุรกิจอาหาร โรงแรม เสื้อผ้า และอีกสารพัดธุรกิจ เขาเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่งจากถังพลาสติกและไม้ถูพื้นราคาถูกๆ เมื่อราวๆ 30-40 กว่าปีที่ผ่านมา ตำนานการสร้างตัวเองของไฮเนกกี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักธุรกิจต่างชาติที่ได้รับความสำเร็จสูงสุดของเมืองไทย และได้รับการยกย่องว่าเป็นนักการตลาดที่เฉียบคมคนหนึ่งของเอเชีย ตำนานชีวิตของเขาคล้ายๆกับการสร้างตัวของเจ้าสัวยุคเสื่อผืนหมอนใบ เพียงแต่ไฮเนกกี้มาจากอเมริกา ตำนานเสื่อผืนหมอนใบของเขาจึงเป็นเวอร์ชั่นอเมริกา ไมเคิล บอนด์ ผู้บริหารโอกิลวี่ เคยเป็นเจ้านายเขาบอกว่าไฮเนกกี้มีคุณสมบัติ 5 ประการ คือ ทะเยอทะยาน จับประเด็นเก่ง มุ่งมั่น ขยันเรียนรู้ และปราศจากความกลัว เขาเริ่มธุรกิจใหม่ๆ จากความชอบและสิ่งต่างๆ เกิดจากนิสัยชอบเรียนรู้จากจุดเด่นแต่ละคน จุดเด่นแต่ละอาชีพอยู่เสมอ หลายๆคนจึงเป็นครู และเป็นแบบแผนของเขาโดยที่ไม่มีใครรู้ แม้แต่ธุรกิจเล็กๆ เขาก็ยกให้เป็นครู ธุรกิจใหญ่หรือเล็กไม่สำคัญ แต่สำคัญอยู่ที่มีจุดขาย เขาบอกว่าธุรกิจเหมือนการเล่นกีฬา การศึกษาเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีก่อนลงสนาม สอนให้ระมัดระวัง ยิ่งเป็นกีฬาอันตราย ยิ่งต้องระมัดระวัง เมื่อไหร่คิดจะทำอะไรต้องทำให้ดีที่สุด เมื่อไหร่หยุดเรียนรู้เท่ากับหยุดเติบโต หลายครั้งที่เขาลงมือทำอะไรจึงถูกที่ถูกทางเสมอ เหมือนเมื่อ 30 ปีที่แล้วเขาคิดว่าจะนำพิซซ่าเข้ามาเมืองไทย ซึ่งคนส่วนใหญ่เชื่อว่าคนไทยคงไม่มีใครกินพิซซ่า แต่เขากลับมองต่างมุมและเห็นโอกาสว่านี่คือเวลาที่เหมาะเจาะที่คนไทยจะเริ่มเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตก จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา 18 ปี เปิดแล้ว 200 สาขา บทเรียนของเขาเมื่อพลาดท่าก็อย่าท้อ ต้องสู้ต่อไปหรือหาสิ่งใหม่ๆที่ทำสำเร็จได้ ถ้าคุณยอมรับความล้มเหลวก็พัฒนาขึ้นได้ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเดินหน้าค่ะ นี่คือปรัชญาของไฮเนกี้ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ตำนานเสือผืนหมอนใบเวอร์ชั่นอเมริกันค่ะ ท่านใดสนใจธุรกิจกด Subscribe เพื่อติดตาม thaifranchisecenter แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทราบข่าวสารและรับชมวิดีโอใหม่ๆได้ทันทีนะคะ